สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งตำนานลี้ลับ ที่ภูเขาควาย หนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของความมหัศจรรย์และความลึกลับ ทั้งหินกินเหล็กที่มีพลังอาถรรพ์เหล็กไหลกายสิทธิ์ที่ซ่อนตัวในหมอกหนาทึบ และความศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงถูกเล่าขานมาจากรุ่นสู่รุ่น มาร่วมสำรวจและค้นหาความจริงของตำนานเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน ในคลิปนี้ได้เลยครับ ภูเขาควาย ดินแดนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และเรื่องราวน่าพิศวง เป็นป่าดงดิบ และป่าเบญจพรรณที่ทอดยาวข้ามพรมแดนระหว่างไทยและลาว ตลอดแนวเทือกเขานี้ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีป่าหนาแน่นสลับกับพื้นที่เขาสูงชัน ทำให้การเดินทางเข้าถึงเป็นไปอย่างยากลำบาก และเต็มไปด้วยความท้าทาย สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่รู้จักในฐานะพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระธุดงค์จากหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว พม่า และเขมร พระอาจารย์หลายท่านได้มาปฏิบัติธรรม และบรรลุอภิญญาสมาบัติที่นี่ ทำให้ภูเขาควายเป็นสถานที่ที่มีตำนานเรื่องเล่า และความเชื่อที่ฝังรากลึกในใจของผู้คนในแถบนี้ เรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับภูเขาควายนั้นมีมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้สถานที่นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายที่สุดคือเรื่องของเหล็กไหล วัตถุกายสิทธิ์ที่มีพลังอาถรรพ์ซึ่งเชื่อกันว่ามีคุณสมบัติในการปกป้องผู้ครอบครองจากอันตรายทั้งปวง การแสวงหาเหล็กไหลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเหล็กไหลเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในสถานที่ที่ซับซ้อนและลึกลับ บางแห่งอาจซ่อนอยู่ภายในถ้ำลึก บ้างก็อาจอยู่ในต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุหลายร้อยปี นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าเหล็กไหลนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับคอยดูแลรักษา ทำให้การจะได้ครอบครองต้องผ่านการทดสอบอันหนักหนา และเฉพาะผู้ที่มีบุญวาสนาสูงส่งเท่านั้น จึงจะสามารถนำเหล็กไหลมาเป็นสมบัติของตนได้ หนึ่งในเรื่องราวที่เป็นตำนานและสร้างความหวาดหวั่นแก่ผู้คน คือเรื่องของพระอาจารย์5รูปที่ได้ขึ้นไปยังยอดภูเขาควาย เพื่อตัดเหล็กไหลตามคำบอกเล่าของพระอาจารย์ผู้มีความรู้ เมื่อเดินทางมาถึงถ้ำที่เชื่อว่ามีเหล็กไหลซุกซ่อนอยู่ พระอาจารย์ทั้ง5ได้ทำการประกอบพิธีกรรมตามที่เตรียมมา โดยมีการใช้น้ำผึ้งล่อเหล็กไหลให้ย้อยตัวออกมาจากผนังถ้ำ พิธีนี้เป็นพิธีกรรมที่ซับซ้อน และต้องอาศัยความระมัดระวังอย่างยิ่ง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความศรัทธาในพลังของเหล็กไหล พระอาจารย์ทั้ง5ได้ลงมือทำพิธีกรรมตามขั้นตอนที่ได้ศึกษามา ผลปรากฏว่าเหล็กไหลได้ย้อยตัวออกมาจริงๆ โดยมีลักษณะเป็นเส้นใยบัวแสงงดงาม ที่เปล่งประกายสีเขียวปีกแมลงทับเมื่อโดนแสงแดด พระอาจารย์เห็นดังนั้น จึงได้เตรียมทำพิธีตัดเหล็กไหลออกมาเพื่อครอบครอง แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อพระอาจารย์ท่านหนึ่งในกลุ่มนั้น ได้ใช้มีดอาคมตัดเหล็กไหลที่ย้อยตัวลงมา แต่ทันทีที่มีดอาคมสัมผัสกับเหล็กไหล เสียงดังกึกก้องคล้ายกับถ้ำจะถล่มลงมาทำให้ถ้ำเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พร้อมกับแสงสว่างวาบขึ้นคล้ายการระเบิด พระอาจารย์ทั้ง5รูปที่ทำพิธีอยู่ในถ้ำได้เสียชีวิตทันทีในเหตุการณ์นั้น ศพของพระอาจารย์ทั้ง5มีลักษณะขาดเป็นท่อนๆ และแขนขาแตกกระจายไปคนละทิศละทางอย่างน่าสะพรึงกลัว เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงและความเศร้าโศกให้แก่ผู้ที่รู้เรื่องราวเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อพบว่าศพของพระอาจารย์ไม่มีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว หลังจากเหตุการณ์ที่น่าหวาดกลัวนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับการล่าเหล็กไหลในภูเขาควาย ก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนไปถึงหูของพระอาจารย์มั่น และพระอาจารย์เสา สองพระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติธรรม ท่านทั้งสอง ตัดสินใจเดินทางมายังภูเขาควาย เพื่อตรวจสอบและกำราบเหล็กไหล ไม่ใช่เพื่อแสวงหาหรือครอบครองเหล็กไหลแต่อย่างใด เมื่อท่านทั้งสองมาถึงยังสถานที่ที่เคยเกิดโศกนาฏกรรม ท่านพระอาจารย์มั่น ได้ทำการแสดงพระธรรมเทศนาแก่เหล็กไหล ดุจว่าเป็นญาติโยมสาธุชนคนหนึ่ง โดยสอนให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และทำบาปต่างๆ การเทศนาของท่านมีความละเอียดลึกซึ้ง จนทำให้เหล็กไหลเกิดสำนึกผิด และย้อยตัวลงมาจากผนังถ้ำและตกลงในบาตรของท่านพระอาจารย์มั่น เหตุการณ์นี้นับเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งพระธรรม ที่สามารถชำระล้างความอาฆาตพยาบาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แม้ว่าเหล็กไหลจะเป็นวัตถุกายสิทธิ์ที่หลายคนใฝ่หา แต่ท่านพระอาจารย์มั่นกลับเลือกที่จะโยนเหล็กไหลลงในแม่น้ำโขง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนแสวงหาและเสี่ยงชีวิตในการล่าเหล็กไหลในอนาคต การกระทำนี้แสดงถึงความเมตตาและความเข้าใจถึงความโลภของมนุษย์ ที่สามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้ การโยนเหล็กไหลลงแม่น้ำโขง จึงเป็นการตัดวงจรของความโลภและความตายที่เกี่ยวข้องกับเหล็กไหลในภูเขาควาย แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มนต์ขลังและความลี้ลับของภูเขาควาย ยังคงเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจผู้คน แม้ว่าการแสวงหาวัตถุกายสิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในสถานที่นี้ อาจต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม แต่ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับเหล็กไหล และภูเขาควายยังคงเป็นที่เล่าขานกันอย่างไม่เสื่อมคลาย ผู้คนยังคงถูกล่อลวงด้วยเรื่องราวเหล่านี้ แม้จะต้องเสี่ยงชีวิต เพียงเพื่อจะได้ครอบครองวัตถุกายสิทธิ์ชิ้นหนึ่ง ที่อาจทำให้พวกเขามีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดก็ตาม หินกินเหล็ก อีกหนึ่งตำนานลี้ลับแห่งภูเขาควาย หินกินเหล็กเป็นแร่ธาตุลี้ลับที่ถูกค้นพบบนยอดภูเขาควาย ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับและตำนานมากมาย หินชนิดนี้ถูกค้นพบครั้งแรก โดยบังเอิญเมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งขึ้นไปขุดต้นไม้บนภูเขา ระหว่างที่กำลังใช้จอบและเสียมขุดดิน พวกเขากลับพบว่าอุปกรณ์ของพวกเขาเกิดผุกร่อนและหักลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ยังใหม่และแข็งแรงดี สร้างความแปลกใจและความสงสัยให้แก่ชาวบ้านอย่างมาก เมื่อสืบค้นต่อไป ชาวบ้านจึงได้พบว่าภายในแผ่นดินของภูเขาควายมีแร่ธาตุอัศจรรย์ที่ถูกเรียกว่าหินกินเหล็ก ซึ่งมีคุณสมบัติที่สามารถทำให้เหล็กผุกร่อนได้ภายในเวลาอันสั้น แร่ชนิดนี้ไม่เพียงแต่มีอำนาจในการทำลายเนื้อเหล็ก แต่ยังเชื่อกันว่ามันมีอำนาจทางมหาอุด สามารถหยุดกระสุนได้เช่นเดียวกับเหล็กไหล ทำให้ผู้รู้หลายคนสันนิษฐานว่าหินกินเหล็กอาจเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเหล็กไหล แต่เป็นอีกชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติต่างกัน หินกินเหล็กยังเป็นที่รู้จักในหมู่คนทั่วไป และเคยถูกนำเสนอในหน้าหนังสือพิมพ์หลายครั้ง เรื่องราวของหินลึกลับนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก แต่ก็เป็นที่มาของการหลอกลวงด้วยเช่นกัน มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า แก๊งหินกินเหล็ก นำหินชนิดนี้มาหลอกขายให้กับชาวบ้านผู้ไม่รู้เท่าทัน โดยใช้เคมีพิเศษที่สามารถทำให้เหล็กผุกร่อนอย่างรวดเร็ว เคมีนี้ถูกสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ และมีอานุภาพในการทำลายโลหะอย่างรุนแรง กลุ่มคนเหล่านี้ใช้เคมีดังกล่าวในการหลอกลวง ผู้ที่เชื่อในอำนาจของหินกินเหล็ก สร้างความเสียหายและทำให้หลายคนต้องสูญเสียทรัพย์สิน นอกจากหินกินเหล็กแล้ว ภูเขาควายยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของปรอทป่ากายสิทธิ์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ และมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี มักมีหมอกลงปกคลุมอยู่เสมอ โดยเฉพาะบริเวณแอ่งน้ำที่หมอกจะปกคลุมหนักเป็นพิเศษ ผู้รู้เชื่อว่าสถานที่เหล่านี้มีปรอทกายสิทธิ์ซ่อนตัวอยู่ ปรอทชนิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงปรอทธรรมดา แต่เป็นปรอทที่มีพลังลี้ลับ สามารถซ่อนตัวอยู่ในหมอก และต้องการเสพของหมักเปื่อยเน่าในดิน เพื่อดำรงชีวิต หมอกที่ลอยตัวต่ำเร่ติดดินนั้น ถูกเรียกว่าปรอทหนัก ซึ่งถือว่าเป็นผู้ชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ในตัวเอง ผู้รู้ยังเตือนว่า ป่าหลายแห่งในเมืองไทย เช่น เขาใหญ่ ก็มีหมอกหนักเช่นนี้ ซึ่งถูกเรียกว่าปรอทหมอก นักเดินป่าควรระวังอย่างมาก เพราะหากดวงอ่อนหรือมีเคราะห์ เมื่อหลับนอนในป่าโดยไม่ทันระวัง ปรอทหมอกอาจลอยเข้ามาใกล้ และดูดเลือดจนหมดตัวได้ เช่นเดียวกับผีโป่งที่ชอบดูดเลือดนักเดินทางในยามหลับนอน จึงต้องระมัดระวังในการเดินทางในป่าลึกเหล่านี้ ภูเขาควายยังเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในด้านการบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หนึ่งในพระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติธรรม ได้ยกย่องว่าภูเขาควายเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการบำเพ็ญเพียร ท่านมักส่งศิษย์ชั้นหัวกะทิไปปฏิบัติธรรมที่นี่ ซึ่งเป็นการทดสอบสภาวะจิตให้แข็งแกร่ง หลายท่านที่ผ่านการทดสอบนี้ล้วนกลับมาพร้อมสภาวะธรรมที่ก้าวหน้า ภูเขาควายเป็นสถานที่วิเวกสงัดจากการรบกวนของมนุษย์ และยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจลี้ลับ ที่เอื้ออำนวยต่อการบำเพ็ญภาวนา ภูเขาควายยังคงเป็นดินแดนแห่งมนต์ขลัง และเรื่องราวลี้ลับมาจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านทั้งฝั่งไทยและลาว ยังคงเชื่อว่าภายในภูเขาควาย มีพระบังบดและผู้ทรงอิทธิฤทธิ์หลายท่านที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ เพื่อบำเพ็ญเพียรและช่วยเหลือสรรพสัตว์ตามที่เชื่อกันว่าเป็นภารกิจของท่านเหล่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของภูเขาควาย ดินแดนที่เต็มไปด้วยตำนานลี้ลับ และพลังศักดิ์สิทธิ์ หวังว่าทุกท่านจะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ และอาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับที่น่าสนใจอื่นๆ ขอบคุณที่รับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ